มีบัตรข้าราชการ ใบขับขี่หรือพาสปอร์ต สามารถใช้สิทธิสวัสดิการจ่ายตรงได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น สำเนาก็ไม่ได้ครับ เราต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริง เพื่อนำเอาชิป บริเวณสีทองทองในบัตรประชาชนเนี่ยมาเสียบเข้ากับเครื่อง อี ดี ซี เพื่อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการจ่ายตรงกับกรมบัญชีกลาง ถ้าเราตรวจสอบแล้วถูกต้องมีสิทธิ์ก็สามารถใช้สิทธิสวัสดิการจ่ายตรงณเวลานั้นได้เลยครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะไปใช้บริการสถาบันสถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงไปเท่านั้น เพื่อจะได้ตรวจสอบสิทธิ์และสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันที ไม่สามารถใช้ใบขับขี่ ไม่สามารถใช้บัตรข้าราชการ ไม่สามารถใช้ใบพาสปอร์ตทุกอย่างใช้ไม่ได้หมดเลยครับ นอกจากบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้น